เป็นคู่จิ้นแห่งปีเลยแหละ การจิ้นบางคนก็เออมันคือ imagine จินตนาการว่าแบบเอ้ยเขาอะไร
อืม
แต่จริง ๆ คุณเคยตกหลุมรักกัน ใครตกหลุมรักใครก่อน
ก็จะเป็นหนู
อื
ใช่เป็นช่วงตอนที่แบบว่าขึ้นไลฟ์ด้วยกันตอนนั้นอะไรเงี้ย
ม รู้ไหมว่าเขาตกหลุมรักเรา
ตอนนั้นยังไม่รู้ ก็นึกว่าเป็นการแบบแซวเล่นกันปกติ พอมันเลยระยะเวลาผ่านมา มันกลายเป็นว่าอ่ะเรากลับไปรู้สึกกับเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันก็จะมีคนที่เขาอินแบบอินเวอร์อะ
ไอ้ที่เราโดนกันนี่ก็คือมันหนักถึงขั้นมันก็หนักอยู่ถึงขั้นแบบคอยมาตามดูส่องชีวิตเราจบอีเวนต์นู้นอีเวนต์นี้ตามไปดูขับรถไปดูว่าเราอยู่ตรงไหนเราจะไปทำอะไรกับใคร
มันหนักไหม อืมอืมอืม เคยโดนอะไรที่หนัก ๆ ที่รู้สึกว่าอันนี้มันเยอะไป
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำพูดแหละ
โตมาอย่างนี้ได้ไง พ่อแม่สั่งสอนมาได้ยังไงให้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอาอีนี่
อืม Coffee tea or me?